สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายบ้านสร้างใหม่ในโครงการ Villa Flora Chiangmai โครงการตั้งอยู่เลียบคลองชลประทานแม่เหียนะคะ ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง ห่างจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สิบเอ็ด กิโลค่ะ บ้านที่จะนำเสนอหลังนี้นะคะ เนื้อที่ เจ็ดสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ประตูรีโมท บ้านมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ด้านหลังมีสระน้ำขนาดเล็กนะคะ ในโครงการจะมีคลับเฮ้าส์ สระว่ายน้ำ สวนหย่อม เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าส่วนกลางตารางวาละ ยี่สิบ บาทต่อเดือนค่ะ เดินเข้ามาข้างในตรงนี้เป็นห้องโถงกว้างนะคะ ด้านหลังเป็นสระ เอ่อ เป็นสระโชว์นะคะ ไว้เลี้ยงปลาคาร์ฟหรือทำเป็นมุมนั่งเล่น มุมขวามือนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ มีหน้าต่างส่องออกไปหน้าบ้าน นี่เป็นประตูออกนอก เอ่อ ออกไปข้างบ้านค่ะ มีห้องน้ำส่วนล่างส่วนรวมนะคะ หนึ่งห้อง ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วทุกห้องค่ะ อันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ สำหรับเป็นห้องอาหารก็ได้ บ้านหลังนี้ห่างสนามบินเชียงใหม่ประมาณ สิบห้า กิโล อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเช่นพืชสวนโลกนะคะ ไนท์ซาฟารี วัดพระธาตุดอยคำ อยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติอเมริกัน โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ใกล้ตัวเมือง โครงการสะอาดสะอ้านนะคะ ข้างบนชั้นสอง จะมีห้องน้ำรวมหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้จะเป็นด้านหลังจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีระเบียงนอกห้อง แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ระเบียงนอกห้องนี้จัดเป็นมุมเทอร์เรสได้เลยนะคะ แล้วก็มองเห็นวิวดอยสุเทพ ทุกห้องจะมีระเบียงออกนอกห้องนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ